ตอนที่ เก้า แผนการร้าย คฤหาสน์ศิรเมธากุล เช้าวันใหม่ เสียงโทรทัศน์เปิดอยู่เบาๆ ขณะคุณหญิงแม่และคุณย่ากำลังจิบชาชมข่าวบันเทิง ทันใดนั้น ข่าวซุบซิบของดอกแก้วก็ถูกหยิบยกมาพูดในช่วง ตามติดไฮโซ แม่ค้าดอกไม้จอมลวงโลก แฉแผนจับไฮโซหนุ่มชื่อดัง หวังฮุบมรดก มีหลักฐานจากอดีตชายที่เคยเป็นคนรักของเธอ เผยความจริงสุดช็อก รูปที่แนบมา คือภาพถ่ายเก่าๆของดอกแก้วกับอลงกรณ์ในงานวัด เมื่อหลายปีก่อน แต่มีการเบลอหน้าเล็กน้อย พร้อมข้อความว่า เธอเคยคบกับผม แต่ทิ้งไปหาคนรวยกว่า ภคินขมวดคิ้วแน่น ขณะมองหน้าจอ นี่มันอะไรกัน เสียงของเขาเย็นจัด สายตาเต็มไปด้วยความหงุดหงิด โอ๊ยข่าวอะไรเนี่ย น่าเกลียดที่สุด คุณหญิงแม่สบถเสียงดัง หนูดอกแก้วไม่มีทางทำแบบนั้นแน่ๆ ย่ามั่นใจหนักแน่น ทันใดนั้นเอง ดอกแก้วก็เดินเข้ามา พร้อมรีบพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงกังวล คุณย่า คุณแม่ค่ะ เรื่องที่ออกข่าวไม่ใช่ความจริงนะคะ ไม่ต้องบอกแม่ แม่ก็รู้ว่าผู้หญิงอย่างหนูดอกแก้ว ไม่มีทางทำเรื่องแบบนั้นหรอก คุณหญิงแม่ลุกขึ้นมากอดเธอแน่น นั่นสิ ไม่ต้องกังวล เดี๋ยวฉันจะให้ทีมทนายของบริษัทจัดการเรื่องนี้ให้ภคินกล่าวเสียงหนักแน่น ใช่เลย เราต้องสู้กลับ อย่ายอมให้คนแบบนั้นมาทำร้ายเราอยู่ฝ่ายเดียว คุณย่าบอกด้วยน้ำเสียงจริงจัง ดอกแก้วถึงกับน้ำตาคลอ เธอไม่คิดว่าครอบครัวของภคินจะเชื่อเธอ และปกป้องเธอขนาดนี้
สัปดาห์ต่อมา ณ คฤหาสน์ศิระเมธากุล บรรยากาศอบอวลไปด้วยกลิ่นชาดอกไม้ คุณพ่อ คุณหญิงแม่ และคุณย่า นั่งจิบชาอยู่รอบโต๊ะยาวในห้องนั่งเล่น ด้านดอกแก้วก็กำลังจัดช่อดอกไม้บนโต๊ะอย่างเงียบๆ ภคินนั่งอ่านรายงานอยู่ข้างๆ โดยทำทีไม่สนใจ แต่แอบเหลือบมองเธอทุกสิบนาที ระหว่างนั้น อลงกรณ์ก็มาขอพบพ่อและแม่ของภคิน ที่คฤหาสน์ศิระเมธากุล คุณผู้ชายคุณผู้หญิงคะ มีแขกมาขอพบค่ะ เสียงแม่บ้าน เอ่ยบอกเจ้าของบ้าน ใคร ทั้งคู่ถามด้วยความสงสัย คุณอลงกรณ์ค่ะ เขาบอกว่าเป็น เอ่อ คนรักคุณดอกแก้วค่ะ มือที่กำลังจัดดอกไม้ของดอกแก้วชะงักค้างทันที ให้มันเข้ามา ผมอยากรู้ว่ามันต้องการอะไร พระขินพูดด้วยใบหน้าเคร่งขรึมไร้อารมณ์ จะดีเหรอคะ ดอกแก้วถามอย่างลังเล ไม่เป็นไรหรอกบ้านเรามีบอดี้การ์ดเยอะแยะ ในนั้นทำอะไรไม่ได้หรอก และแม่ก็อยากรู้เหมือนกันว่าในนั้นต้องการอะไร คุณหญิงแม่ตอบด้วยน้ำเสียงจริงจัง หลังจากนั้นอลงกรณ์ก็เดินเข้ามาในบ้านด้วยใบหน้ายิ้มกริ่ม พร้อมในมือถือซองเอกสารเข้าไปกลางวง สวัสดีครับทุกคน ผมขอโทษที่มารบกวนกระทันหัน แต่ผมมีเรื่องสำคัญที่ควรรู้กันไว้ เพื่อความปลอดภัยของตระกูลนี้ครับ ทุกคนเงยหน้าขึ้นมอง คุณหญิงแม่เลิกคิ้ว คุณพ่อและคุณย่าขมวดคิ้ว พักคินถอนหายใจแรง ดอกแก้วสีหน้ากังวล คุณอลงกรณ์จะมา ขายประกันหรอคะ คุณหญิงแม่ถามอย่างประชดประชัน เอ่อ ไม่ใช่ครับ ผมแค่อยากให้ทุกคนเห็นความจริงของใครบางคนที่แสร้งว่าใสซื่อ แต่แท้จริงแล้ว อลงกรณ์ยื่นซองเอกสารให้คุณหญิงแม่ นี่คือหลักฐานว่าดอกแก้วเคยมีคดีฉ้อโกงลูกค้าของร้านดอกไม้ หลักฐานชัดเจนครับ มีใบแจ้งความด้วย ทุกคนหันไปมองดอกแก้วพร้อมกัน ดอกแก้วทำหน้าอึ้งก่อนพูดเสียงขบขัน อ๋อ ใช่ค่ะ เรื่องที่ฉันโดนแจ้งความเพราะเอากระเช้าดอกไม้ไปส่งผิดบ้าน แล้วเจ้าของบ้านเป็นภรรยาหลวง แต่ดอกไม้เขียนชื่อภรรยาน้อยใช่ไหมคะ อลงกรณ์สะอึก เขาไม่ได้เปิดอ่านเอกสารอย่างละเอียด เขาแค่ได้ยินลูกน้องบอกว่า ดอกแก้วโดนแจ้งความขึ้นโรงพักเท่านั้น แต่ไม่รู้ว่าเป็นเรื่องอะไร อะ อ่า ใช่ คือ ดอกแก้วกรอกตา เรื่องนั้นฉันขึ้นโรงพักกับภรรยาหลวงค่ะ เขาให้ฉันไปเป็นพยานยืนยันให้เท่านั้น เพราะเขาเพิ่งรู้ว่าสามีเขามีชู้ เสียงหัวเราะจากแม่บ้านที่ยืนอยู่ในห้องรับแขกระเบิดออกมาทันที คุณย่าป้องปากหัวเราะ พักคินแอบอมยิ้ม คุณหญิงแม่ สีหน้าเรียบนิ่ง แต่แอบสะใจ คุณมาเพราะเรื่องนี้เหรอคะ หรือมีหลักฐานอะไรที่คุณอยากโชว์อีกไหมคะ จะได้โชว์ให้หมดวันนี้เลย ไม่ต้องกลับมาใหม่ ดอกแก้วถาม อลงกรณ์เหงื่อแตก เออเออ ผมขอตัวกลับก่อนดีกว่าครับ ลืมไปว่ามีธุระด่วนต้องไปจัดการ อลงกรณ์หน้าแดงด้วยความอับอาย เอาเป็นว่า คุณหญิงแม่ยิ้มหวานขึ้นอีกนิด ถ้าคุณไม่มีหลักฐานชัดเจน แม่ขอให้หยุดพูดถึงหนูดอกแก้วในทางเสียหายนะคะ ไม่อย่างนั้น แม่คงต้องให้ฝ่ายกฎหมายของบริษัทดำเนินการกับการแจ้งข้อหาหมิ่นประมาท อลงกรณ์ถึงกับพูดไม่ออกไปชั่วครู่ ก่อนจะยกมือไหว้ แล้วรีบขอตัวกลับทันที อลงกรณ์เดินออกมาอย่างหัวเสีย ขณะกำลังจะขึ้นรถ เสียงหนึ่งก็ดังขึ้นด้านหลัง คราวหน้าคิดจะใส่ร้ายใคร อย่ามาหาเหยื่อที่บ้านนี้นะคะ ดอกแก้วยืนพิงเสาต้นมะลิ หยิบกรรไกรตัดกิ่งแกว่งไปมา อลงกรณ์มองเธออย่างเจ็บแค้น เธอมันก็แค่ผู้หญิงเจ้ามารยา หน้าตาก็ไม่ได้สวยอะไรมาก ไม่รู้ไอ้ภคินหลงไปได้ยังไง ก็ไม่รู้สิคะ ลองถามตัวเองก็ได้ เพราะคุณก็หลงฉันเหมือนกัน ไม่งั้นคงไม่มาตามตื้อไม่เลิกแบบนี้ เธอพูดยิ้มยิ้ม แล้วเดินเข้าบ้านอย่างคนที่รู้ดีว่า เกมนี้เธอเป็นฝ่ายชนะ
ค่ำวันเดียวกัน ณ เล้าหรูชั้นบนสุดของโรงแรม แสงไฟสลัว เสียงเปียโนบรรเลงคลอเบาๆ กลิ่นซิการาคาแพงคลุ้งอยู่ในอากาศ ที่มุมหนึ่งของเลาจ์ซึ่งเป็นโซฟาหนังแท้ขนาดใหญ่ อลงกรณ์นั่งไขว่ห้างในชุดสูทสีเข้ม ท่าทางเหมือนมาเจรจาลับระดับโลก แก้ววิสกี้ในมือสั่นเล็กน้อยจากความแค้น ฝั่งตรงข้ามคือพีรยาในเดรสแดงผ่าข้างสุดแซ่บ ปากแดงจัดจ้านประหนึ่งประกาศศึก เธอกำลังจิบไวน์อย่างละเมียดละไม พลางเลื่อนดูภาพงานการกุศลล่าสุด ที่มีพคินและดอกแก้วยืนคู่กัน ยิ้มสว่านเลยนะ ขยะแขยงจริงๆ พีรยาเสียงเย็นเฉียบ เสแสร้งว่ารักนะสิ ฉันดูออก เธอหรี่ตาอย่างดูแคลน ฮะ คิดว่ากำจัดฉันได้แล้วจะสบายงั้นเหรอ ฮะ นี่ยังแค่เริ่มต้น อลงกรณ์ฮึดฮัด ยกแก้วขึ้นดื่ม ฉันก็ไม่คิดจะปล่อยเขาไปง่ายๆเหมือนกัน คินต้องกลับมาเป็นของฉัน ในที่สุด พีรยายิ้มเหี้ยมเหี้ยม อลงกรณ์โน้มตัวมาข้างหน้า ด้วยสายตาลุกวาว ก่อนเอ่ยด้วยน้ำเสียงดุดัน คราวนี้เราต้องเล่นให้หนักกว่าเดิม เขาหยิบมือถือออกมาเปิดดูแผนการที่จดไว้
เป้าหมายแรก ทำลายภาพลักษณ์ดอกแก้วให้ยับเยิน จนไม่มีใครในบ้านศิระเมธากุลอยากมองหน้าเธออีก คุณจะทำยังไง คราวก่อน คุณก็โดนเธอตลบหลังไม่ใช่หรอ พีรยาเลิกคิ้ว ครั้งก่อน เพราะผมเล่นคนเดียวไง แต่คราวนี้มีคุณร่วมทีม อลงกรณ์ยิ้มร้าย คุณรู้ข้อมูลของไอ้พคิน ผมรู้จุดอ่อนของดอกแก้ว ยังไงเราก็ชนะเห็นเห็น อลงกรณ์พูดด้วยน้ำเสียงมั่นใจ พีรยาวางแก้วไวน์แล้วเอนตัวพิงเก้าอี้ งั้นเรามาเริ่มกันที่เรื่องง่ายๆก่อน อย่างเช่นข่าวลือ ฉันมีเพื่อนเป็นนักข่าวหลายคนที่หิวข่าวยิ่งกว่าหิวข้าว เยี่ยมมาก ผมจะจัดฉากให้ดอกแก้วดูเหมือนมีความสัมพันธ์กับชายอื่น ส่วนคุณก็ปล่อยข่าวในวงการไฮโซว่า เธอเป็นนักต้มตุ๋นที่ชอบหลอกเอาเงินจากพวกไฮโซด้วยการแต่งงาน อลงกรณ์หัวเราะเบาๆ แล้วฉันก็จะได้เป็นคนปลอบใจเขาในวันที่หัวใจเขาแตกสลาย พีรยาพึมพำยิ้มยิ้ม ใช่แล้ว คุณได้พคินคืน ส่วนผมก็ได้ดอกแก้วคืน วินวินทั้งคู่
ทั้งคู่ชนแก้วกันเบาๆ ในบรรยากาศที่เต็มไปด้วยแรงอาฆาตและแผนร้าย ในขณะเดียวกัน ที่โต๊ะข้างหลังของพวกเขา มีชายชุดดำคนหนึ่งกำลังนั่งฟังทั้งคู่สนทนาอย่างตั้งใจ เมื่อได้ข้อมูลครบถ้วน เขาก็ลุกจากโต๊ะ และกดโทรศัพท์หาใครบางคน เมื่อกี้คุณพีรยากับนายอลงกรณ์กำลังวางแผนจัดฉากสร้างข่าวลือของคุณดอกแก้ว ครับคุณคิน โอเค จับตาดูทั้งคู่ต่อไป แต่ระวังอย่าให้พวกนั้นรู้ตัวล่ะ พระคินสั่งการก่อนจะวางสาย <laughs> จะสร้างละครจัดฉากเหรอ ไอ้อลงกรณ์ งั้นฉันขอเป็นผู้กำกับเองเลยแล้วกัน พระคินพึมพำกับตัวเอง
เป็นยังไงกันบ้างคะกับตอนล่าสุด ถ้าชอบเรื่องนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องบ้านนิยายฟังเพลินเอาไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดตอนต่อไป และเรื่องใหม่ๆที่กำลังจะมาอีกเพียบ แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้า ที่บ้านนิยายฟังเพลิน ฟังแล้วเพลินแน่นอน